ที่พี่น้องถามในรายการวันนี้ว่า เราขุดหลุมจะฝังมายัต แต่ไปเจออีกมายัตหนึ่ง ยังไม่เน่า แต่ผ้ากาปันเปื่อยหมดแล้ว ถามว่าเราจะทำอย่างไร กรณีนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้น้อยแต่ก็เกิดขึ้นได้ เพราะเรือนร่างโดยทั่วไปมนุษย์เมื่อล้มหายตายจาก ก็จะถูกย่อยสลายเป็นดินเป็นปุ๋ยผง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ หมายความว่า ทุกเรือนร่างก็ไม่บางเรือนร่างอัลลอฮ์ก็คงสภาพ ให้อยู่เช่นเดิม ทั้งที่ตายมานานแล้วนะ ทีนี้ เมื่อมี กรณีแบบนั้นในหลักวิชาฟิกก็ได้ระบุในกิตาบก็ได้บันทึก ซึ่งเมื่อพี่น้องถามว่าเราขุดหลุมเพื่อจะฝังมายัต แต่ขุดไปขุดมาไปเจออีกศพหนึ่ง ซึ่งศพที่เราเจอนั้น เป็นศพที่เขาเสียชีวิตมาก่อนเขาฝังมาก่อน และนานด้วยซ้ำ ทีนี้ ศพ ยังไม่เน่าเปื่อย แต่ผ้ากาปานนี้เปื่อยหมดแล้ว ประเด็นที่พี่น้องถามก็คือ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำอย่างไร เพราะว่าถ้าเราไม่รู้บางทีเราก็คิดตามภาษาของเรา อาจจะ เอาดินถมกลบไปเลย หรืออาจจะทำอะไรอย่างอื่น ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ แต่ทีนี้ในกิตาบฟิกในปรอมาซาเอลก็บอก เมื่อเราเจอศพ ของคนมุสลิม แน่นอนเมื่อเราไปฝังเราฝังจะฝังมายัดคนมุสลิมแล้วก็ไปขุด ที่กูโบมุสลิมและเจอศพแล้วก็ศพมุสลิมนั่นแหละ ปรากฏว่าศพยังไม่เน่าเปื่อย แต่ ผ้ากาปันเปื่อยหมดแล้ว ในกิตาบบอกว่าวาญิบบนเราที่เจอนั้น จะต้องทำการกาปันให้ใหม่ กาปันอย่างเดียวนะกาปันเสร็จก็คือฝังเหมือนเดิม ถ้าเราสามารถกาปันในหลุมได้ก็กาปันในหลุมไปเลยถ้าไม่สามารถจะฝังจะกาปันในหลุมได้มันทับที่คับแคบสมมุตินะครับ จะต้องยกขึ้นมาตั้งข้างบนก่อน ต่อจากกาปันได้ก็ยกขึ้นมา แล้วก็เอาไปไว้ที่เดิม และอย่าลืมให้หันไปทางกิบลัตด้วยนะดาโดมายัตนั่นหน้าอกมายัตนั่น เข้าใจนะครับ กรณีเช่นนี้มีนะครับ บางมายัตนี้ ถูกฟันที่เท้าเนี่ยนะ เลือดไหลติ้งติ้งติ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจมาก ถ้าเราพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ มันแทบเป็นไปไม่ได้ ถ้าด้วยวิทยาศาสตร์นั้น แต่เราอย่าลืมว่า วิทยาศาสตร์มันก็แค่ศาสตร์แขนงหนึ่งเป็นความรู้ทางดุนยา วิทยาศาสตร์นี้พอพิสูจน์อะไรไม่ได้ มักจะปฏิเสธทันที อย่างเช่นเขาพิสูจน์ วิญญาณของมนุษย์ไม่สามารถเขาพิสูจน์ไม่ได้ไง เมื่อเขาพิสูจน์ไม่ได้เขาก็เลยตัดว่าวิญญาณไม่มี นั่นนักวิทยาศาสตร์ เช่นการเขาพิสูจน์ผู้สร้างไม่ได้ เขาพิสูจน์ตามภาษาเขานะแต่ถ้าเขาใช้สติปัญญานี่เขาเห็นชัดเลยว่าจะต้อง มีคนสร้าง แต่ด้วยเขาพิสูจน์ด้วยภาษาวิชาปราสาปของเขาน่ะนะปราสาปที่ปราสาปดอลลาลาน่ะ กลายเป็นบทสรุปออกมา ทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติ อันนั้นวิทยาศาสตร์ ทีนี้ถามว่าคนอิสลามเรายึดแบบนั้นได้ไหม ยึดแบบนั้นกาเฟรทันทีแล้วอย่าไปยึดเด็ดขาดแล้วแบบนั้นนะ พี่น้องครับ ทุกอย่างที่เกิด ล้วนแต่มีผู้สร้าง ทุกอย่างที่เกิดอาศัยเดิมสิ่งนั้นไม่เคยมีมาก่อน เพิ่งมามีตอนที่ถูกสร้างเท่านั้นแหละ ถ้าพระองค์ยังไม่สร้างสิ่งนั้นก็ยังคงสภาพเดิมคือไม่มีนั่นแหละ เพราะอาศัยเดิมมาจากไม่มี เข้าใจนะ ฉะนั้นพี่น้องจำนะครับ กรณีที่พี่น้องไปเจออีกมายัตหนึ่งตอนที่ขุดหลุมปรากฏว่ามายัตยังคงไม่เน่าไม่เปื่อย แต่ผ้ากาปันนั้นเปื่อยแล้ว วาญิบที่จะต้องกาปันให้ใหม่ไม่ใช่สุนัตนะและไม่ใช่ฮารอสนะวาญิบที่จะต้องกาปันให้ใหม่ เมื่อวาญิบที่จะต้องกาปันให้ใหม่ ถ้าเราไม่รู้เราอาจเจอแล้วเราอาจจะเอาดินกลบไปเลยทีนั้นเพราะความไม่รู้ของเรา จากด้วยสาเหตุนี้แหละเรื่องการงานศาสนาเรื่องราวศาสนาวิชาการศาสนา เราจะไม่ได้มันถ้าเราไม่เรียน ถ้า เท่าแต่เก็บฟังคนนู้นพูดคนนี้พูด ไม่ใช่สอนเป็นกิจจลักษณะ เราจะมายึดเป็นนิยมนิยายไม่ได้เพราะความชัดเจนมันไม่มี10 ปากก็พูดไป10 อย่าง แต่ถ้าสอนตามกิตาบมันก็คืออย่างเดียวนั่นแหละมันจะไปทางอื่นไม่ได้ <laughs> เข้าใจนะเว้นแต่เสียว่าสิ่งนั้นมีคีลับก็จะมีบอกการคีลับนู่นนี้นั่นเข้าใจนะ นั้นบ่งบอกว่ามายัตนั้นไม่ใช่ธรรมดานะถ้าเกิดว่า <laughs> คนมุสลิมเรามายัตถึงขั้นไม่เน่าเปื่อยนี่ไม่ธรรมดานะ เหมือนวันก่อนว่าที่เขา น่าแปลกนะมายัตของซัดดัมฮุเซน ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วประมาณสัก18 ปีที่ผ่านมา ด้วยการถูก ฮุกม ให้แขวนคอ คนที่ฮุกมคือใครก็ยาฮูดีนั่นแหละ อยากจะให้ซัดดัมตาย และก็แขวนคอ ใส่ร้ายเพื่อนและไม่พอฆ่าเพื่อนอีกก็ยังไม่พอนะ ยังเอาทรัพย์สินของเพื่อนไปหมด นะความอาธรรม ปรากฏว่า มายัตยังคงสภาพเดิมน่าอัศจรรย์นะ ก็ลงในเฟซวันก่อนนู้นนะประมาณปีที่แล้ว พอเรานึกถึงตรงนี้เนี่ย เรานึกถึงตอนที่ มาลาอิกัต ญิบรีล มีกาเอลและก็อิสราฟีล <laughs> ญิบรีลมีกาเอลอิสราฟีลและก็อิสราเอล 3-4 ท่านนั่นแหละ ที่บอกในกิตาบ กัชฟุลฆอยบียะห์ ที่ว่าเมื่อวันอาคิเราะห์ 4 ท่าน 3-4 ท่านนั่นแหละ ก็ไปเฝ้าที่กูโบนบีเรา ตามบัญชาของอัลลอฮ์ซึ่งตอนนั้นน่ะ สังกะโลที่สองเนี่ย มนุษย์คนอื่นทั่วไปยังไม่ได้ฟื้นนะ แต่ก็ใกล้แล้วแหละ แต่นบีเราถูกฟื้นก่อน ทีนี้ที่จะบอก เมื่อนบีฟื้นจากกูโบ มาเลกานี่เตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ เสื้อผ้าที่มาจากสวรรค์เนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วนบีฟื้นจากกูโบนี้ก็คือ ผ้าที่ติดมาจากดุนยาก็คือสละทิ้งใส่เสื้อผ้าสวรรค์ และคำแรกเนี่ยที่นบีถามเลยอุมัตฉันเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ยจิบรีลบอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์อุมัตของท่านยังไม่ได้ฟื้นที่ ท่านพระองค์อัลลอฮ์ให้ท่านฟื้นก่อนเพื่อน ที่จะบอกอะไรนั้นจะบอกว่า เมื่อญาซัดอัมบียะ มินำซ้ำมุรซาลีน แถมยังเป็นไซยิดุลมุรซาลีนไซยิดุลอาลามีนนบีเรา อย่าว่าแต่เรือนร่างของท่านจะบุบสลายเลย เสื้อผ้าผ้ากับปั่นที่ติดกับตัวท่านยังคงสภาพเดิมทุกประการ นี่ถ้า พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้อีกนั่นแหละมันไม่เชื่อแล้ว นั่นแหละวิทยาศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์เราศรัทธาของเราของเราไม่มีผิดของเราไม่มีเพี้ยน ของเราเป๊ะเป๊ะเป๊ะกับความเป็นจริง มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ตามอาดา ถามว่ามุสตะฮิลอากาลไหมไม่ใช่ฮารุสอากาล อาดาตมุสตะฮิลแหละแต่อากาลล่ะไม่ใช่มุสตะฮิล เหมือนกันคนที่เป็น ตายมานานเป็นขี้เถ้า ตามอาดัตจะผุดขึ้นมาได้ยังไงอีกล่ะเป็นมนุษย์ นั่นอาดัต แต่อากายล่ะ อากายเป็นไปได้พระองค์อัลลอฮ์สามารถยิ่ง ขนาดตอนยังไม่มีอะไรสักอย่างเราไม่เคยมีแม้กระทั่งอัจบุซานะก็ยังไม่มี พระองค์สร้างเราให้มีขึ้นมาได้ และนับภาษาอะไรสร้างครั้งที่สองในสภาพที่อัจบุซานะมี นับภาษาอะไรล่ะ <laughs> มินฮาคอลักนากุมวะมินฮานุอีดุกุม วะมินฮานุ วะมินฮานุคริจุกุมตารตันอุครอ จากดินนั่นแหละที่เราสร้างพวกเจ้า และพวกเจ้าก็จะถูก แปรสภาพให้เป็นดิน ไปอยู่ใต้ดินและพวกเจ้าก็จะถูกฟื้นออกมาจากดินอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ